ก็ หลังจากจับฉลากก็เห็นแล้วได้อยู่ได้อยู่สาย A ก็ สายที่หนักก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น ร้อยเอ็ด กับ นราธิวาสคือ อย่างอีกอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น โชคดีที่ไม่ได้เจอเชียงใหม่ ผมคิดว่าสายนี้น่าจะหนักแต่พอแต่พอน่าจะสู้ไหว ร้อยเอ็ด ในความคิดผมนะ ร้อยเอ็ดน่าจะอันดับหนึ่ง นราสอง ลูกอีสานมีลุ้นที่สามได้ แล้วก็ พิษณุโลก สี่
ประจวบเกษตร
แล้วก็เกษตรห้าประจวบ น่าสุดท้ายไม่เคยเห็นประจวบเล่น ส่วนทีมผมมันเป็นทีมลูกอีสานนะครับก็ คือ อย่างเช่นเป็นอีสานเนี้ยก็ร้อยเอ็ดก็คืออยากจะให้พี่น้องชาวอีสานคือมามาช่วยกัน เชียร์มาช่วยกันให้กำลังใจซึ่งเป็นทีมผมเป็นเป็นทีมเด็ก คืออยากให้อยากให้ให้ความสำคัญถึงถึงแบบ พี่น้องทีมอีสานด้วยครับ ช่วยเป็นกองเชียร์ให้ด้วยครับ